การบันทึกวิดีโอใน Facebook อยากดูกดไปที่บันทึกไว้ ไม่ต้องค้นหาใหม่ สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักกันอีกแล้วนะคะ มีเพื่อนถามมาว่าอยากบันทึกวิดีโอใน Facebook เก็บไว้ดูซ้ำหรือแชร์ให้เพื่อนคนอื่นๆ ต้องทำอย่างไร มันกดที่ไหน แล้วมันไปเก็บไว้ที่ไหน บ้านสวนจะบอกเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ ล้อมวงมาฟังกันนะคะ เริ่มจากไปที่คลิปวิดีโอที่เราอยากบันทึก บ้านสวนขออนุญาตคุณพีรพล บันทึกวิดีโอนี้เก็บไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปไปที่จุดไข่ปลา 3 จุด คลิกเลยค่ะ จากนั้นจะมาที่หน้าจอนี้ กดบันทึกวิดีโอ ขึ้นหน้าต่างถาม บันทึกไปยัง ให้เราเลือกจะบันทึกไปที่ไหน หรือสร้างคอลเลกชันใหม่ บ้านสวนเลือกสร้างคอลเลกชันใหม่ก็จะมาที่หน้าต่างนี้ ตั้งชื่อให้คอลเลกชันบ้านสวนตั้งชื่อว่า Creator จากนั้นกดสร้างจะมาที่หน้าต่างนี้ และขึ้นข้อความแจ้งว่าบันทึกไว้ใน Creator แล้ว คลิกดูรายการ จะมาที่หน้าต่างบันทึกไว้ชื่อ Collection Creator เป็นการบันทึกวิดีโอจาก Facebook เรียบร้อยแล้ว ต่อไปกลับมาที่เมนู หากเราต้องการส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนของเราให้ทำดังนี้ เลื่อนหารายการที่บันทึกไว้ คลิกเลือกบันทึกไว้ จะมาที่หน้าจอคลิปวิดีโอที่เราบันทึกไว้ จากนั้นคลิกไปที่วิดีโอที่เราต้องการแชร์ให้เพื่อน จะเข้าสู่วิดีโอนั้น คลิกไปที่จุดไข่ปลา 3 จุด จะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เลือกคัดลอกลิงก์ ขึ้นข้อความคัดลอกลิงก์แล้ว จากนั้นนำลิงก์นี้ส่งไปให้กับเพื่อน บ้านสวนเลือกที่จะส่งให้เพื่อนทาง LINE แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะส่งไปทาง Messenger หรือว่าช่องทางอื่น ก็ตามสะดวกค่ะ เพื่อนที่เราส่งลิงก์ให้สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์และเข้าไปดูคลิปวิดีโอต้นฉบับได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เพื่อนที่ถามมานำวิธีนี้ไปใช้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร บ้านสวนจะมีสาระดีๆอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย